ในที่นี้ครับผมจะกดกากบาทนะครับ ปิดตัวแนะนำก่อนนะครับปุ๊บโอเค คราวนี้ครับเราก็เข้ามาสู่หน้าตา interface ของโปรแกรม Miro เนาะที่เราจะเอามาใช้ในการทำงานกันนะครับ ในที่นี้ครับผมกดคลิกที่ตัว Untitled เนาะผมจะตั้งชื่อตัวบอร์ดนี้นะครับโอเค ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นชื่อเป็น Aj. NesT Miro Workshop ละกันนะครับ ความจริงบอร์ดเราจะตั้งเป็น brainstorming นะครับ หรือตั้งเป็น user research นะครับ หรือจะตั้งเป็น user flow นะครับ หรือตั้งเป็น Scrum Team นะครับ หรือเป็น UX Design Board อะไรก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่ที่เราจะตั้งชื่อของตัวโปรเจกต์นะครับ ในแต่ละอันของ Miro นะครับ โอเค อันนี้ผมตั้งเป็นชื่อโปรเจกต์ไว้แล้วกันนะครับ เป็น title ขึ้นมาอ่าโอเค ในนี้ครับ อันนี้คือหน้า interface นะครับสำหรับการใช้งานก็จะมีรูปเราปรากฏขึ้นเนาะเป็นเจ้าของเนาะที่เราทำการ ล็อกอินเข้ามาแล้วก็สร้างตัว new board นี้ปรากฏขึ้นนะครับ แบบแรกๆง่ายๆเลยครับ ผมจะสร้างตัวนี้ก่อนนะครับ กดคลิกนะครับที่ตัวของ sticky note ก็คือตัว post-it นั่นเอง สมมติว่าผมกดคลิก หนึ่ง ครั้งปุ๊บ ก็จะปรากฏนะครับตัวของ post-it สีต่างๆ ขึ้นมานี้ผมกดคลิกเอาสีนี้แล้วกันนะครับปุ๊บโอเค แล้วเราก็กดคลิกแล้วก็ลากเลยครับอ่าเราสามารถปรับแต่งนะครับตัว Post-it ได้ ว่าจะให้พื้นที่อยู่ขนาดเท่าไหร่ ในนี้สมมุติว่าผมจะให้เพื่อนมาทำการ brainstorming กันใช่ไหมครับ ผมอาจจะสร้างเป็น member หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกัน โอเค ผมจะดับเบิลคลิกนะครับ แล้วเราก็พิมพ์เลยครับว่าเป็น member หนึ่ง ดับเบิลคลิกเนาะ เราสามารถปรับตรง auto ตรงนี้ครับ ปรับตัวไซส์ได้ว่าเราต้องการจะให้มีไซส์ขนาดเท่าไหร่ ใส่ตัวหนาหน่อยก็ได้เห็นไหมครับ ก็จะปรับให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่คือเราสามารถปรับได้ สมมติว่าผมตั้งเป็น member หนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมกด Ctrl C Ctrl V นะครับ มาอีกอันนึง อันนี้ผมก็ตั้งเป็น member สอง นะครับ เอาสัก สี่ member แล้วกันนะผมก็ตั้งเป็น member สาม นะครับ แล้วก็ member สี่ โอเค สมมติว่าตั้งขึ้นมา โอเค ปุ๊บ นะครับ ก็คือสมาชิกในทีมนั่นเองครับ ผมว่าตั้งเรียบร้อยแล้ว ในนี้ผมสามารถปรับสีได้เนาะ ผมก็เลือกสีละกันนะครับ วันนี้ผมก็ปรับสีปกติเลยกดคลิกแล้วก็เลือกสีนะครับ ที่เราต้องการจะปรับนะครับ อันนี้ผมบอกว่าจะมีทั้งหมด สี่ คนละกันที่จะมา brainstorming ร่วมกัน ผมก็เลยสร้างตัวบอร์ดต่างๆ ไว้ก่อน แล้วก็ให้เป็นสมาชิก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใส่ข้อมูลขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเสร็จครับ ผมก็กดคลิกที่ Post-it ต่อนะครับ Sticky Note นะครับ ผมก็กดคลิกเลือกผมเอานี้ละกัน เราสามารถปรับ Post-it ก็คือปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดคลิก เราสามารถจะลดขนาดก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราจะกำหนดเนาะ ใส่ default ครับ จะเป็นไซส์ S นะครับ ไซส์ S เราสามารถปรับเป็น M นะครับ หรือว่าปรับเป็น L ก็ได้ ก็คือ Post-it ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น นี้ผมปรับเป็นไซส์ S ละกันนะครับ หรือถ้าไซส์ L ดูก่อนเนาะ ไซส์ L ใหญ่ไป ไซส์ M นะครับ ก็โอเค แต่เอาไซส์ S ละกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ปรับขนาด auto เองก็ได้ครับ เนี่ยเห็นปะเราสามารถปรับขยายแนวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับขนาด หรือเราปรับนี้แล้วก็ดันขึ้นมาก็ได้เป็นไซส์ M แล้วก็ย่อให้เขาเล็กลงนะครับ แล้วก็จะใส่ข้อมูลต่างๆ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค ในนี้ครับผมก็จะใส่ข้อมูลประมาณนี้นะ ใช้เป็นไซส์ M แล้วกันนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่ปกติแหละครับ ตามที่เราต้องการ สมมติว่าผมจะให้ brainstorming ผมก็สร้างตัวของ interface ของบอร์ดไว้ก่อน แล้วผมก็จะแปะ Post-it ให้แต่ละคนนะครับ ในสมาชิกในทีม ผมก็ zoom in zoom out ปกติเนาะ zoom in zoom out ได้เลยนะครับ ในการปรับนะครับ เราสามารถกด Ctrl บวกบวกนะครับ หรือกด Ctrl ลบนะครับ ก็คือ zoom in zoom out หรือถ้าใครใช้เป็น touchpad นะครับ ของตัวโน้ตบุ๊กก็สามารถใช้ สอง นิ้วนะครับ สอง นิ้วนะครับ แล้วก็เอา สอง นิ้วเนี้ยปัดออก zoom in แล้วก็ดันเข้ามา zoom out อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้ปกติ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะสร้างบอร์ดขึ้นมานะครับ เป็นตัวอย่างให้นะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ผมก็ copy ได้เลยนะครับ อันนี้ผมอาจจะจัดให้ตรงนิดนึง โอเค แล้วผมก็จัดให้ดูเหมาะสม โอเค อันนี้ผมก็เลือก copy นะ Ctrl C Ctrl V ครับ แล้วก็มาแปะให้อันที่สองนะ ของ Member สอง นี่ก็แปะให้ Member สาม อันนี้เราก็แปะให้ Member สี่ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือเราทำเป็น template ต่างๆนะครับ ขึ้นมา เราสังเกตเห็นว่าถ้าผม zoom out อะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าอาณาจักรของโลกของโปรเจกต์ Aj. NesT Miro Workshop เลย หมายความว่าอะไร เวลาเราไปทำงานจริง หรือว่าผมสอนนักเรียนนักศึกษา หรือว่าผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ยครับ เราสามารถจะแบ่งงานกันเป็นทีมใช่ไหมแล้วก็ sharing นะครับของตัวหน้าของ project board เนี่ยครับให้เพื่อนร่วมทีมเราให้นิสิตนักศึกษาหรือนักเรียนนะครับ สามารถจะสร้างบอร์ดต่างๆ ด้วยตัวเอง แล้วเขาก็จะมีพวกนี้ครับสามารถเอามาใช้แล้วก็แปะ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 ใช้งานแบ่งกลุ่มในการทำงานเลยก็ได้ แล้วเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆ แต่ว่าใส่อยู่ในพื้นที่อาณาจักรที่เราเตรียมไว้ในบอร์ดนี้ทั้งหมดในโปรเจกต์นี้ทั้งหมดนะครับ จะพื้นที่แบบกว้างมากๆ กว้างใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แล้วเราสามารถ zoom in ไปหาตัวเนื้อหาต่างๆนะครับ ที่มีการสร้างกันเนี่ยก็ทำได้นะครับ ในนี้ผมยกตัวอย่าง เป็นอันนี้ซึ่งผมจะกดคลิกที่ text นะครับปุ๊บ แล้วเราก็มาลากตรงนี้ครับ ผมจะตั้งเป็น Aj. NesT Team Brainstorming แล้วกันนะครับ Aj. NesT Team นะครับ Brainstorming สมมุติเนาะผมก็สร้างหัวไว้ โอเค นี่ผมก็ขยายใหญ่นิดนึงนะครับ ขยายใหญ่นิดนึง พอประมาณทำตัวหนาหน่อยนะครับ ปรับ alignment ไว้ตรงกลาง โอเค ในนี้เราก็อาจจะแบบลากมาเนาะ โอเค มาใส่ให้ดูโอเคขึ้นนะครับเนี่ยสามารถปรับได้หรือลดลงอีกนิดนึงก็ได้ครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ เราก็ตั้งชื่อตัว interface นี้ที่เราสร้างไว้เบื้องต้นว่าเป็นหัวข้อนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนของเราครับมา featuring กับเราก็คือมาทำงานในนี้ ในนี้ผมขอตั้งสีสักนิดนึงนะครับ เราสามารถปรับได้อิสระเลยเห็นไหมครับ ปรับได้แบบง่ายๆมากๆ อันนี้คือเราสร้างเองนะครับ หรือเราจะใช้ template ที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ในที่นี้ผมจะขอสอนทุกท่านเนาะในการใช้งานแบบ Scratch ก็คือทำด้วยตัวเองก่อน เราสามารถใช้ Miro เนี่ยสร้างสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะครับอันนี้สร้างตัวบอร์ดที่มี Post-it ต่างๆ มาแปะอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานได้โอเค ในนี้สมมติว่าผมเป็นเจ้าของใช่ไหมผมอาจจะพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้แต่นี้ผมพิมพ์ว่าข้อความหนึ่งความจริงเวลาเรา brainstorming เราก็จะมีโจทย์ให้ใช่ไหมให้แต่ละคนมาระดมสมองความคิดเห็นกัน แล้วก็แบ่งเลยใคร member หนึ่ง member สอง สาม สี่ หรือเป็น participant หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ว่าไปครับ แล้วก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงอะไรก็ใส่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าเขาจะแปะเพิ่มอีกก็ได้ ในนี้ผมก็ยกตัวอย่างครับว่า สมมติผมให้ความคิดเห็นไปแล้ว ผมก็จำลองว่าเป็นข้อความ หนึ่ง สอง สาม สี่ ละกันนะครับ ก็ใส่ข้อความเข้าไปนะพิมพ์เป็นเทคหรือภาษาอะไรก็ได้นะครับ ก็รองรับหมดเลย โอเค ผมก็ใส่อันนี้โอเค สมมติว่าใส่ไปนะ เป็นข้อความ หนึ่ง สอง สาม สี่เงี้ยเห็นปะก็ใส่ได้ คราวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองกดคลิกนะครับที่ปุ่มแชร์ตรงนี้ครับ คลิกที่ปุ่มแชร์ โดยปกติครับ ถ้าเรามีการสร้างทีมไว้อยู่แล้วเนาะ เราก็สามารถจะ invite เพื่อนมาเข้าในทีมของเราได้นะครับ โดยปกติตรงนี้ครับ เราก็สามารถใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีทั้งจะเป็น Gmail ก็ได้นะครับ เป็น Microsoft Slack นะครับ หรือเป็นทีม ก็สามารถใส่เข้าไปแล้วสามารถกำหนดบทบาทเขาได้ครับว่าจะเป็น can edit can comment หรือว่า can view ซึ่งในที่นี้ครับผม add ตัวผมอีกคนเข้าไปแล้วนะ เพื่อจะจำลองว่าเราสามารถให้เพื่อนอีกคนหรือทีมงานของเราเข้ามาใช้งานตัวบอร์ดที่เราสร้างขึ้นได้นะครับ แล้วก็แค่พิมพ์เข้าไปเฉยครับ แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไป พอใส่เสร็จปุ๊บก็จะกด invite ตรงนี้ครับ send Invitations นะครับ ก็จะส่งคำร้องเนาะไปให้ที่อีเมลของเพื่อนเราหรือทีมงานเรา ถ้าเรากดคลิกเข้ามา เขาจะเข้าตัว Miro ครับ จะมีโปรเจกต์นี้ปรากฏขึ้นนะอันนี้คือเราสามารถ add เพิ่มสมาชิกในทีมเข้าไปได้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดบทบาทด้วยนะครับ แบบนี้ผมสร้างทีมชื่อว่า UX ยู ไอ Design Team ใช่ไหมผมกดคลิกที่ Manage Access ก็จะมีนะครับนี่เป็นเจ้าของใช่ไหมอันนี้ก็สามารถกำหนดให้ว่า แต่ละคนจะมีสิทธิ์เป็นอะไรนี่ก็เป็น Editor หมดเลย เราสามารถ add นะครับ people เข้ามาได้ แล้วก็ add แบบเมื่อกี้ครับ ใส่อีเมล แล้วขอจะ invite เข้ามา ก็กดคลิก invite ของอีเมลนะครับ ก็จะ add เข้ามาในตัวนี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการแชร์ให้เพื่อน ซึ่งโดยปกติครับ ผมสร้างทีมอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่อยู่ในทีมทั้งหมดเนี้ยสามารถเข้ามาใช้งานบอร์ดนี้ได้เลยนะบอร์ดนี้เลยเพราะว่าเราเข้าแบบเป็นทีมเข้ามาใช้งานก็คือเนี้ยหรือเราจะแบบ Copy ก็ได้ครับ กดคลิกที่ตัวลิงก์ตรงนี้ครับ Copy Team Copy Team Invite Link แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเรา เพื่อนเราก็จะกดเข้ามา access ในนี้ได้เลย ซึ่งก็กำหนดบทบาทได้เนาะว่าจะให้เขาทำอะไร ก็กดคลิกแล้วก็เข้ามาได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเราต้องการนะครับจะ anyone with the link ก็คือสามารถให้คนมีลิงก์ครับสามารถ access เข้ามาได้ ถ้าเรากดคลิกตรงนี้ปัจจุบันคือ no access ใช่ไหมถ้าผมกดคลิก ก็จะมีนะครับ can view can view ก็คือเราสามารถ copy board link ที่เราสร้างอยู่เนี่ยครับ ส่งให้สาธารณะเนาะอาจจะผ่าน ไลน์ ผ่านอีเมล ผ่านแชทอะไรก็ได้ครับ แล้วก็กดคลิกเข้ามาสามารถ view ดูได้ถ้าเป็น can view ถ้าเรามีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับของ plan ของตัว Miro เนาะเป็นขั้น business อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีเขาก็สามารถจะ anyone with link ก็คือไม่ต้องไม่ต้องเป็นทีมของเรา แต่คนนอกสามารถเข้ามาคอมเมนต์หรือเราทำการ edit ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะต้องมีการอัปเกรดนะครับตัว plan ของตัว Miro ด้วยนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ ในนี้ก็สามารถเลือกนะครับ แล้วก็กำหนดต่างๆ ได้เนาะในการใช้งาน แล้วก็แค่ copy board link ส่งให้เพื่อน หรือว่าให้ผู้เข้าร่วมฟังนะครับ ผู้เข้าร่วมอบรมมีส่วนร่วมกับเราในการ brainstorming ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราส่งให้ทีมก็กดคลิก invite team แล้วเขากดคลิกมา ก็จะเข้ามาอยู่ในตัวทีมของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ในที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดเข้าอีก account หนึ่งนะครับ ที่เราแชร์ไว้ให้เขาแล้วจากเมื่อกี้เนาะซึ่งทีมที่แชร์นะครับ ผมแชร์ไปแล้วนะเป็นของอีเมลคนนี้เนาะที่เราอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ หรือเราจะกด copy team invite link ส่งเข้าอีเมลหรือ ไลน์ได้พอเขากดมา เขาจะ access เข้ามาที่หน้าของตัวเวิร์กช็อปนี้ที่เราสร้างขึ้น โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ในที่นี้ครับผมเปิดอีก Account หนึ่งนะครับ ก็คือ Account ของอีเมลนี้นะครับ เป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมผมก็ล็อกอินเข้า Miro มาเช่นเดียวกัน เราสังเกตเห็นว่าตัวที่เราสร้างบอร์ดไว้คือตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า Aj. NesT Miro Workshop ผมกดคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาที่ตรงนี้เนาะเราสังเกตเห็นว่าอันนี้คือตัวผมอีกคนหนึ่งจินตนาการเหมือนลูกทีมเรานะครับ หรือว่าทีมงานของเรานั่นเองนะครับ หรือลูกค้าของเราถ้าเราต้องการมา brainstorming ร่วมกันเนี่ย ก็จะเห็นส่วนของ Aj. NesT The Series ที่เป็นเจ้าของบอร์ดที่สร้างก็คือเขา cursor เขาอยู่ตรงนี้ ของเราก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็นอีก account หนึ่งใช่ไหมครับ ที่เราให้เพื่อนสามารถเข้ามาทำงาน brainstorming ร่วมกับเราได้นี่ผมจะลองเป็น member สองแล้วกันเห็นไหมผมสามารถกดคลิกแล้วก็ใส่ข้อมูลนี้ผมจำลองเป็นใส่คำว่า text หนึ่ง text สอง text สาม text สี่ละกัน อันนี้คือเหมือนการ brainstorming ครับ เวลาเราดึงเพื่อนเข้ามาหรือทีมงานเข้ามาเนี่ยผมสาธิตแค่ สอง คนใช่ไหมครับ ก็ใส่ความจริงอาจจะใส่เป็น สิบ คน ยี่สิบ คน สามสิบ คน ห้าสิบ คน แล้วแต่ทีมเราใช่ไหมเราก็จะขึ้น cursor เงี้ยชื่อคนนั้นเต็มไปหมดเลยครับ ก็จะมาทำแบบ real time มาช่วยแต่ละคนเติมข้อมูลของตัวเองก็ได้นะครับ อันนี้ครับสามารถทำได้หรือว่าเขาจะ new นะครับ แล้วก็สร้างตัวอันใหม่แต่ละอันแต่ละอันหรือจะ copy แต่ละอัน แล้วก็มาสร้างเป็นตัวโปรเจกต์ต่างๆ พวกนี้ครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะโอเคนี้ผมลบไปเนาะโอเค อันนี้ครับเราสังเกตเห็นว่าอันนี้ผมเข้ามาอีกที่เป็นอีกคนนึงเนาะที่ invite เพื่อนเข้ามานะผมใช้แค่ account อีกอันหนึ่งโอเค เราสังเกตว่าเฮ้ยเราสามารถจะเติมอะไรใส่เข้าไปในตัวบอร์ดในนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในนี้ครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่บอร์ดนะครับของเจ้าของก็คือบอร์ดของ Aj. NesT The Series ปุ๊บอ่าอันนี้เป็นบอร์ดของอาจารย์เนสใช่ไหมครับ เราสังเกตเห็นว่ามีเพื่อนเราเนาะเข้ามาแล้ว cursor เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะมีตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นที่เพื่อนเราเติมเข้ามานะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆเนาะที่เพื่อนเราใส่เข้ามาได้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เนาะที่ใส่เข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่สาธิตให้เนาะในการใช้งานเริ่มต้นนะครับของการใช้งานตัวของ Miro เนาะที่เราสามารถใส่ Sticky Note Post-it แปะ brainstorming ร่วมกัน พิมพ์ข้อมูลร่วมกันเป็น collaboration ได้เลยนะครับ